พามาชมหน้างาน Enjoy Home Plus เฟส1ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราขึ้นไปแล้ว 4 หลัง เฟสนี้มีเพียงแค่ 8 หลังเท่านั้น ช่วงนี้งานฉาบกำแพงรอบบ้าน งานปูกระเบื้อง งานฝ้า แล้วก็จะวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านต่อไป 2 นอน 2 น้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกแบบโล่งๆเลยนะครับ จอดรถได้ 2 คันตามคอนเซปต์ Enjoy Home ของเรา งานฝ้ามาแล้วครับ นี่งานฉาบรั้วกำแพง ขอบคุณทีมงาน Enjoy Home มากๆนะครับ งานคืบหน้าอย่างรวดเร็ว กดไลค์เลย I love you ด้วยนะครับ เซลฟี่รอๆกันนะครับเนี่ยเวลาที่เราไปหน้างานเราจะต้องเซลฟี่ด้วยนะ เก็บรูปของตัวเองเยอะๆ เก็บรูปของทีมงาน เก็บรูปหน้างานไว้ ขยันถ่ายรูป ขยันอัดคลิปวิดีโอ ทีมงานกำลังยาแนวกระเบื้องอยู่ ในส่วนของกระเบื้องเหลือพื้นห้องน้ำแล้วก็เฉลียงหน้าบ้านต่อไป Enjoy Home Plus เฟส1ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ